อินโดนีเซียบังกลาเทศซีเรียทำได้เขมรก็ต้องทำได้
อือฮึ คือเป็นโมเดลเหรอคะ
เป็นโมเดลเลยคล้ายๆว่าจะเขมรต้องลุกฮือแบบเนปาลเนี่ยนะทำได้เลยล้มฮุนเซน
โอ้ อือฮึ
มันจะเป็นอย่างนั้นได้เหรอ
งั้นเรามาถอดรหัสเรื่องนี้กันนะคะแขกรับเชิญที่จะมาร่วมวิเคราะห์พูดคุยกับเราคือท่านก็เป็นนักกฎหมายด้วยคุณไพศาลนักมงคลนะคะคุณไพศาลพืชมงคลขออภัยค่ะเป็นอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีตอนนี้คุณไพศาลอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณไพศาลครับ
ครับสวัสดีครับคุณสำราญครับสวัสดีครับ
ครับ ที่สมรังสีโพสต์ผมอ่านมาสั้นๆเมื่อกี้นะเนปาลโมเดลจะเกิดขึ้นที่เขมรได้ไหมคุณไพศาล
คือเราดูตรงนี้ก่อนนะครับสมรังสีเป็นใครสมรังสีเป็นฝ่ายค้านที่ต่อสู้กับฮุนเซนมาช้านานแล้วนะครับ
ครับ
จนในที่สุดสู้ไม่ได้ต้องหนีไปลี้ภัยอยู่ในฝรั่งเศส
ค่ะ
และเมื่อไปลี้ภัยอยู่ต่างประเทศนะครับก็ไปเสนอตัวต่างๆว่าขอให้ต่างชาติเนี่ยหนุนให้สมรังสีกลับมามีอำนาจนะครับ
อืม
ก็จะอำนวยประโยชน์ต่างๆสารพัดชนิดนี่นะครับให้กับตะวันตกนะครับแต่ก็กระทำไม่สำเร็จนะครับ
ครับ
แล้วหลังสุดเนี่ยก็เห็นเกิดเหตุที่เนปาลนะครับ ก็เลยคงมีความประสงค์จะให้ฮุนเซนล้มไปโดยลักษณะเดียวกับเนปาล
อืม
จึงโพสต์ตอนนี้โพสต์เป็นการใหญ่นะครับ
ใช่
แต่นั่นก็เป็นความประสงค์ของสมรังสีที่ต้องการให้เกิดเหตุแบบเนปาลขึ้นในเขมร
ครับ
แต่สภาพที่เป็นจริงเนี่ยมันแตกต่างกันมากเพราะอะไรประการแรก ฮุนเซนนี่เขาเป็นพวกขแมกรอมนะครับ
อ๋อ
ขแมกรอมก็คือเขมรเชื้อสายเวียดนามเป็นผู้มีคติหรือการทำงานแบบสังคมนิยม นะครับและเข้าครองอำนาจในเขมรมายาวนานมากตั้งแต่เมื่อ 40 ปีมาแล้วนะครับ
ครับ
และก็ครองอำนาจอย่างมั่นคง ในการเข้ามาครองอำนาจในเขมรซึ่งเดิมเป็นพื้นที่แตกแยกกันนะครับตั้งแต่เขมรแดงเขมรสามฝ่ายเขมรศรีอนุนี่นะครับ
ครับ
แต่ฮุนเซนเนี่ย ก็อาศัยหลักการจัดตั้งมวลชนของฝ่ายสังคมนิยมนะครับ
อืม
จัดตั้งมวลชนขึ้นมาต่อสู้ จนสามารถครองอำนาจได้อย่างยาวนานและมั่นคงนะครับ ดูนะครับระยะเวลา 40 ปีเนี่ยอำนาจฮุนเซนเนี่ยไม่มีคลอนแคลนเลยนะครับแน่นขึ้น
อืม
โดยในทางการทหารเนี่ยก็เป็นหุ้นส่วนกับเตียบันนะครับ
ครับ
นี่ก็ถือเป็นการปกครองแบบหุ้นส่วนนะครับแบบเตียบัน และเมื่อมีอำนาจขึ้นแล้วเนี่ยก็ฟื้นฟูระบอบกษัตริย์ขึ้น แต่ว่า เป็นการฟื้นฟูในลักษณะที่ฮุนเซนเป็นผู้บงการนะครับให้มี
ครับ
กษัตริย์หุ่นนะครับ
อืม
แต่นั่นก็หมายความว่าเขาพยายามทำเพื่อจะฟื้นฟู ให้เป็นไปตามความปรารถนาของชาวเขมรนะครับ
ครับ
ฮุนเซนฟื้นฟูสถาบันกษัตริย์ขึ้นแล้วเนี่ยก็ได้ซ่อมสร้างปราสาทราชวังขึ้นมาใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ
อืม
แล้วพยายามสร้างรากฐานของสถาบันกษัตริย์เขมรนี้ให้มั่นคงขึ้น
อืม
โดยคือ สำหรับประเทศที่ปกครองระบอบ ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ
ครับ
เขาถือว่าจะมีเสาหลักอยู่3เสาที่ค้ำจุนบ้านเมืองและสถาบันนะครับเสาหลักที่หนึ่งก็คือ ผู้ที่มีเขาเรียกว่าฐานันดรศักดิ์ ก็คือเชื้อพระวงศ์ที่สืบต่อสันตติวงศ์ไม่ขาดสายนะครับ
ครับ ครับ
นี่ฮุนเซนก็พยายามส่งเสริมอันนี้ นะครับอันที่สองให้มีสมณศักดิ์ฮุนเซนก็ส่งเสริมในการสถาปนาสมณศักดิ์เพื่ออาศัยพระพุทธศาสนาอาศัยพระนี่นะครับ เป็นปากเป็นเสียงเป็นฐานค้ำยัน
ครับ
สถาบันกษัตริย์ของกัมพูชา อันที่สามก็ได้ฟื้นบรรดาศักดิ์ขึ้นมา
อืม
จึงตั้งตนเองเนี่ยเป็นสมเด็จ อัครมหาบดี เตโชฮุนเซนนะครับ
ครับ
ตั้งคนนั้นคนนี้เป็นบรรดาศักดิ์ทั้งนั้นนะครับ ของประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้หลังจาก2475เป็นต้นมาเนี่ย เราก็ถือหลักแบบเดียวกัน ซึ่งเราได้พยายามทำให้ ผู้มีศักดิ์ทั้งหลายเนี่ยปรากฏขึ้นครบถ้วนนะครับ
ครับ ครับ
มีการสถาปนาฐานันดรศักดิ์ขึ้นมาโดยลำดับ มีการสถาปนาสมณศักดิ์กันเป็นจำนวนมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังทำไม่ได้ก็คือบรรดาศักดิ์
อืม
หลังจากคณะราษฎรให้ยกเลิกบรรดาศักดิ์ไปแล้วถึงวันนี้เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยไม่มีบรรดาศักดิ์นะครับไม่มีสมเด็จเจ้าพระยาไม่มีสมเด็จไม่มีขุนหลวงขุนพระไม่มีออกยาเลย
แต่ของฮุนเซนมี
จึงทำให้รากฐานที่ค้ำจุนเนี่ยของเราเนี่ยขาดยังสู้เขมรไม่ได้นะครับ
อืม อ๋อฮะ
นี่ก็ฮุนเซนได้ทำกันนั่นก็หมายความว่านอกจากเอาใจทหารเอาใจประชาชนแล้วเนี่ยยังเอาใจผู้ที่มีคตินิยมสถาบันกษัตริย์ด้วยนะครับแต่แน่นอนละสถาบันกษัตริย์ภายใต้ฮุนเซนนี่ก็เท่ากับเป็นหุ่นให้ฮุนเซนนั่นแหละแต่แม้กันนั้นเนี่ย
ครับ
เขาก็พยายามทำให้เห็นนะครับ ว่าฮุนเซนจึงครองใจประชาชนและอาศัยกลไกการจัดตั้งแบบสังคมนิยมนะครับจัดตั้งมวลชนจำนวนมาก
อืม อืมอืม
ไม่เห็นเลยครับตามแนวชายแดนเนี่ย ถึงวันนี้คนเขมรเนี่ยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้อพยพมาอยู่ชายแดนให้มาอยู่ตามแนวเขตชายแดนของไทยนะครับ
ครับครับ
แล้วก็สนับสนุนให้ตั้งบ่อนให้มีรายได้นะครับมีบ่อนชายแดนไทยเขมรตั้ง150แห่ง
อืม
ในประเทศอีก50แห่งเขมรประเทศเล็กๆนี่กลายเป็นมีบ่อน200แห่งเพื่อทำรายได้คนพวกนี้และก็ส่งเสริมให้พวกนี้นะครับลุกล้ำดินแดนประเทศไทยทำเลือกสวนไร่นาลุกเข้ามาลุกเข้ามาเรื่อยๆนะครับพอลุกเข้ามาแล้วเนี่ยก็เอาทหารบ้านซึ่งเป็นมวลชนจัดตั้งเนี่ยเข้ามาสนับสนุนคุ้มครอง
ครับ อืม
แล้วก็เอาฐานหลักเข้ามาตั้งอยู่ในแนวหลังนะครับเพื่อเป็นฐานคุ้มครองเพราะฉะนั้นฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นนักจัดตั้งหนึ่งจัดตั้งมวลชน
ครับ
สองจัดตั้งหน่วยจรยุทธ์หรือหน่วยทหารบ้าน
ครับ
สามก็จัดตั้งหน่วยทหารหลัก นี่เพื่อคุ้มครองอำนาจตัวเองนี่นะครับก็ยึดคติเหมาเจ๋อตงนี่นะครับ
อืมอืม
ให้มีหน่วยองครักษ์พิทักษ์ศูนย์กลางของเขา
อืม
เรียกว่า BSQ นี่นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นของจีนก็เรียกว่าหน่วย 8341 นะครับคอยดูแลคุ้มครองป้องกัน
ครับ
แต่เพราะสถานการณ์ที่มันไม่ปกติอย่างนี้ฮุนเซนก็กลัวว่าจะถูกยึดอำนาจเหมือนกัน
อืม
เพราะตอนนี้ฮุนเซนก็รู้ดีว่าความไม่พอใจเนี่ยเกิดขึ้นล้นหลามนะครับ
ครับ
ในหมู่ทหารก็มีความแตกแยกกันฮุนเซนยังไม่ไว้วางใจปลดลูกน้องนายพลเตียบันไปตั้งหลายคนแล้วนะครับ
อืม
และแม่ทัพนายกองหลายคนนี่ก็เตรียมหนีไปอยู่ที่อื่นอพยพไปอยู่ที่อื่นก็มีแล้วนะครับ
ครับ
นั่นก็หมายความว่าขณะนี้มีรอยร้าวขึ้นใน ระหว่างฮุนเซนกับฝ่ายทหารนะครับ
อืม
ส่วนประชาชนเนี่ยก็มีปัญหาขึ้นระหว่างผู้ที่ เรียกตัวกลับไปในช่วงที่เกิดทำสงครามกับไทย
ครับ
ทำให้ปัญหาพวกนี้ขยายวงออกไปสมรังสีเห็นปรากฏการณ์เหล่านี้
อืม
ก็เลยคิดหวังว่ามันจะเกิดแบบเนปาลโมเดลซึ่งมันเป็นไปได้ถ้าเวลานานไปกว่านี้นะครับ ถ้าสถานการณ์สงครามชายแดนไทยกัมพูชายืดเยื้อไปมากกว่านี้เนี่ย
อ๋อ ครับ
ตอนนี้ไม่เห็นเลยครับทุกวันเนี่ยจะมีคนเขมรพยายามอพยพหนีกลับมาประเทศไทยเนี่ยมาก
ใช่ใช่ใช่นิดเดียวคุณไพศาลครับขอขัดนิดเดียวครับขอแทรกนิดเดียวที่คุณไพศาลพูดถึงสถาบันกษัตริย์ซึ่งฮุนเซนใช้เป็นเครื่องมือ
นะครับ ซึ่ง
คุณไพศาลกำลังบอกว่ามันต่างกับเนปาลซึ่งไม่มีสถาบันกษัตริย์ถูกต้องไหมฮะแต่เขมรมี
ใช่ครับ เนปาลไม่มีสถาบันกษัตริย์ใช่ครับ
อ่า ตั้งแต่ 2008 แล้ว
แต่เขมรเนี่ยก็รู้วันนี้ว่า
อ่า
ประชาชนส่วนหนึ่งยังนิยมกษัตริย์อยู่นะครับเขาก็พยายามสร้างฟื้นฟูขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ต้องชมว่าฮุนเซนทำดีนะครับเรื่องนี้ทำดี
อ่า อ่า
แม้ว่าจะบงการจนพระมหากษัตริย์ของเขาเป็นหุ่นก็ตาม
แต่ว่าคือ
แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าทำดีก็ได้ใจพวกที่นิยมกษัตริย์เขมรอยู่
ใช่ใช่ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเขายังโอเคยังไงก็ยังมีสถาบันใช่ไหมครับ
มีศูนย์รวม
ยังมีศูนย์รวมอะไรประมาณนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มันฉลาดฮุนเซนทีนี้อีกนิดเดียว
ฉลาดครับ
ที่คุณไพศาลพูดถึงเตียบันนะ ครั้งที่แล้วคุณไพศาลเคยให้สัมภาษณ์ผมกับน้องหมิวว่า ถ้าจะล้มฮุนเซนได้นี่ต้องกองกำลัง แล้วกองกำลังที่ใหญ่ที่สุดคือเตียบัน ซึ่งมีลูกชายเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ก็อันนี้เป็นไปตามหลักทั่วไปนะครับเหมาเจ๋อตงก็บอกไว้แล้วว่าอำนาจรัฐเกิดจากกระบอกปืน
อ่า
ทีนี้ฮุนเซนเนี่ย ที่แล้วมาเนี่ยก็เป็นหุ้นส่วนอำนาจกันฮุนเซนดูแลด้านการบริหารการปกครองเตียบันดูแลด้านการทหารแต่ตอนนี้ก็มีเรื่องหลายเรื่องไม่ลงรอยกันนะครับมาถึงชั้นลูกเนี่ยก็เริ่มไม่ไว้วางใจกัน
อ่า อ๋อ
ให้ดูปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคุณมาเน็ตกับลูกชายเตียบันนะครับ
เหรอ
ถ้าตรงนี้แคกขึ้นมาเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละจะมีปัญหา
อืม
แต่ตอนนี้ฮุนเซนก็พยายามรักษาสิ่งนี้นะครับและเตียบันเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ร่วมงานกับฮุนเซนมานานเขาก็รู้แล้วว่าอำนาจเขาเนี่ยก็ได้จากการร่วมมือกับฮุนเซนนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเตียบันเนี่ยจึงมักจะอ่อนข้อให้ฮุนเซนเสมอ
อืม
แต่ว่าลูกน้องมันคนละเรื่องนะครับ
ครับครับ
ลูกน้องมันเกิดขึ้นและดำรงอยู่คนละยุคคนละสมัยแล้วและตอนนี้ลูกน้องเตียบันนี่ต้องระวังตัวแจ
อืม
ผมเชื่อว่าเตียบันก็ระวังตัวแจ
โอ้
ลูกชายเตียบันก็ต้องระวังตัวแจเพราะเราดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ
ดูลูกชายนะดูลูกชายนะ
เพราะฮุนเซนเนี่ยเมื่อไม่ไว้ใจทหารฝ่ายเตียบันแล้วเนี่ยเขาเลยต้องสร้างกองกำลังตัวเองเรียกว่าองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนนั่นแหละ
BHQ
หรือ BHQ นั่นแหละครับ
ครับอืม
และตอนนี้ก็ต้องให้กองกำลังเนี่ยมาดูแลบ้านนะมาล้อมบ้านไว้นะครับ
แล้ว
ครับ
โดยเอากองพันยานเกราะ1กองพันเนี่ยซึ่งเป็นหน่วย BHQ เนี่ยมาล้อมรอบมาล้อมบ้านไว้ แล้วก็ใช้หน่วยรบพิเศษนะครับซึ่งเป็น BHQ เนี่ยมาล้อมชั้นที่2ไว้ แล้วก็ย้ายสถานีโทรทัศน์
อืม
ไปไว้ในบ้านเลยนะครับ เพื่อใช้ว่าถ้ามีการปัญหาขึ้นมาก็จะใช้สถานีโทรทัศน์เนี่ยติดต่อเชื่อมต่อเป็นหลักต่อสู้กับฝ่ายตรงกันข้าม นั่นก็หมายความว่าในความรู้สึกของฮุนเซนเองตอนนี้ ก็รู้สึกว่าไม่มีความปลอดภัยอย่างยิ่ง จึงต้องใช้กำลังทหารถึง2กองพันนะครับ และเป็นกองกำลังที่มีอาวุธทันสมัย และก็เข้มแข็งมาก มาล้อมบ้านตัวเองย้ายโทรทัศน์ขึ้นมาหมายความว่าเตรียมรับมือกับการยึดอำนาจเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าฝ่ายทหารเขมรยึดอำนาจนะครับฮุนเซนก็จะใช้ การคุ้มครองป้องกันของหน่วย BHQ เนี่ยคุ้มครองตัวเองแล้วก็ใช้โทรทัศน์นี่นะครับติดต่อประชาชน เหมือนเหตุการณ์9 กันยาของเราในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรมนั่นแหละ
ปี28สุดท้ายแล้วนี่
อันนี้มันยังไม่เกิดเป็นเนปาลโมเดลนะครับแต่มันเป็นสัญญาณถึงความแตกร้าว
จะมี ยัง อ๋อ
ซึ่งมันไม่หยุดนิ่งนะครับมันพัฒนาไปเรื่อยๆถ้าตราบใดประชาชนเดือดร้อนมากขึ้นคนงานเดือดร้อนมากขึ้นอดอยากมากขึ้นนะครับการต่อต้านก็จะมากขึ้น
ฮะ จะใช้เวลาอีกนานไหมจะใช้เวลาอีกนานไหมคุณไพศาลคิดว่า
และยิ่งสมรังสี ผมคิดว่าไม่เกินปีครับสภาพอย่างนี้ แล้วถ้า
อืม
เหรอ
มันเกิดขึ้นมันพริบตาเดียวนะครับไม่เห็นเหตุการณ์6 ตุลาบ้าน14
อ๋อ
ตุลาบ้านเราเหรอ
ฮะ
หรือเนปาลไม่เห็นนะครับ3 วันเองก็เกิดขึ้นแม้กระทั่งในอิหร่านนี่ไม่เห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย3
อืม
วันเองนะครับ
ค่ะ
เพราะไอ้จุดชนวนระเบิดถ้ามันสถานการณ์สุกงอมแล้วเนี่ยไอ้จุดระเบิดเนี่ยมันแค่
อืม
2-3 วันก็เกิดแล้ว
ครับโอกาสที่องค์การต่างประเทศ ถ้าสมัยก่อนก็ CIA อย่างนี้จะเข้าไปแทรกแซงแล้วก็ล้มเลยเนี่ยเป็นไปได้ไหมหรือว่าไม่มีแล้วแบบนั้นไม่มีแล้ว
คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด ในประเทศทั้งหลายที่ CIA ไม่เกี่ยวข้องนะครับในเขมรก็เหมือนกันวันนี้ CIA เกี่ยวข้องและผมเชื่อฝรั่งเศสก็เกี่ยวข้องด้วยเพราะสมรังสีเนี่ยไปตกลงอะไรไว้กับฝรั่งเศสมากมายนะครับเช่นการแบ่งทรัพยากรในทะเลในรอบเกาะกูดเนี่ยให้กับฝรั่งเศส
อ๋อ ครับ อืม
การจะยกฐานทัพเรือที่เลียมเนี่ยให้กับสหรัฐ การยกฐานทัพอากาศ
ครับครับ
ที่ใกล้เกาะกงเนี่ยให้กับสหรัฐอย่างเนี้ย เนี่ยก็หมายความว่าสมรังสีเนี่ยก็ตัวเองไม่มีอะไรนะครับก็ไปตกลงยกอะไรให้ขึ้น
อืม โอเคครับ
ครั้งหนึ่งจึงมีผู้บอกว่าถ้าสมรังสีมาครองเขมรนะครับประเทศเดือดร้อนยิ่งกว่าฮุนเซนด้วยซ้ำไป
โอเคครับเอาว่าฮุนเซนนี่ไม่ปี2 ปีนี้เปลี่ยนแน่ประมาณนั้นใช่ไหมครับไปแน่หรือยังไง
ก็ประมาณนั้นอันตรายอันตรายครับเว้นแต่เขาสามารถแก้ไขได้หรือเปล่า
โอเคครับ
ไม่เห็นเลยครับท่าทีฮุนเซนตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไป
อ่า
เริ่มเอาใจ พรรคเพื่อไทยมากขึ้นเริ่มพูดจาในทางที่จะ ผูกมิตรกับรัฐบาลคุณหนูมากขึ้น
โอเค
นั่นก็เพราะต้องการจะยุติปัญหาความขัดแย้ง
ครับครับ
ต้องการให้เปิดด่านโดยเร็วที่สุดนะครับ
ครับครับโอเคครับวันหลังมาขยายกันต่อครับกราบขอบพระคุณนะคุณไพศาลครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณไพศาลพืชมงคลนะคะ
คุณไพศาลในความรู้เยอะ ก็คือโดยแล้วนะคือเนปาลโมเดลนี่คุณไพศาลบอกเกิดยากที่กัมพูชา
ค่ะ แต่ภายใน1ปีเนี่ย
ใช่
ถ้าเกิดสถานการณ์มันเลวร้ายลงไม่แน่นะ
ไม่แน่นะฮะคือมันจะเปลี่ยนเร็วมากนะคือนิดเดียวคือที่กัมพูชามีสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
อย่างน้อยก็ถึงแม้ฮุนเซนจะคุมนะแต่ชาวบ้านเขารู้สึกว่ายังมีสถาบันนะ
เป็นศูนย์รวมจิตใจ
เป็นศูนย์รวมแต่เนปาลไม่มีตั้งแต่ปี 2008
2008
ใช่ วันนี้ก็ 2025 แล้ว
ใช่ค่ะ ก็เกือบ 20 กว่าปีนะคะ
ใช่ใช่
นี่คือความต่างกันอยู่นะคะ ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อแล้วค่ะ เป็นเรื่องร้อนนะคะ ที่ใกล้ชิดกับประเทศไทยเพื่อนบ้านของเรานะคะ นี่คือทั้งหมดของจับตาประเทศไทยวันนี้นะคะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ